วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม
ดูท่าว่าเวลาฮันนีมูนของว่าที่นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรตามที่รอยเตอร์วิเคราะห์เอาไว้นั้นหมดลงแล้วเมื่อวันนี้ใจพึ่งพากรออกมาปลุกระดมมวลชนอีกครั้งปลุกเร้ากรรมกรคนเสื้อแดงทหารเกณฑ์หรือคนชั้นล่างทั้งหลายกดดันไปที่ทักษิณชินวัตรและรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งว่าหากรัฐบาลนี้ยืนยันที่จะปรองดองหรือจะประสานกับอำมาตย์ก็แสดงว่าละทิ้งประชาชนส่วนใหญ่ให้ลุกฮือเตรียมกันชุมนุมกันอีกครั้งเพื่อที่จะกดดันรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะเป็นแค่คำขู่ของใจซ้ายไร้เดียงสาหรือว่าจะมีกระแสจริงๆในหมู่คนเสื้อแดงนั่นเป็นเรื่องที่ทักษิณและรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะต้องชั่งใจพิจารณาว่าถึงเวลานี้สถานการณ์อย่างนี้สามารถที่จะควบคุมดูแลคนเสื้อแดงเอาไว้ได้ตามที่คิดหรือไม่ถ้าไม่ได้การวิเคราะห์ของรอยเตอร์ก็ดูท่าว่าจะเป็นจริงสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ